วันนี้ผมจะมาสอน วิธีโหลด Clash of Clans นะครับ นี่ครับ Clash of Clans เอาผมเอาผมจะสอนโหลดนะครับในค่ายทำผมนะครับ เขียนว่า Clash of Clans เถื่อน นะฮะ Clash of Clans เถื่อนนะครับ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ไหนวะ เนี่ยครับ คุณก็เข้าโหลดเกมแอปแคนตามลิงก์ที่ผมบอกนะครับ แล้วคุณก็นะครับเข้าเกมครับ ครับ มันช้านะครับ มันช้า ก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณก็ ลองไปโหลดหรือไปเล่นดูนะครับ เนี่ยรอมาสักสิบยี่สิบนาทีก็มันก็เข้าได้นะครับ เนี่ยนี่ถึงเราไปก่อนครับอย่าลืมครับกดถูกใจและกด subscribe นะครับ คลิปดู channel นะครับ สวัสดีครับ